ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับการเจริญพระกรรมาฐานใกล้คือจะมาถึงเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมาฐานก็จะขอนำอุบุปกรรมของเปรตคือ,อท่านที่ตายแล้วไปเป็นเปรตโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่จะตายเป็นเปรตก็ต้องไปตกนรกก่อน เรื่องนี้ก็มีมาในแวทพระไตรปิฎกตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับเรื่องราวของเปรตนี้ก็อย่าขอกล่าวแต่เพียงย่นย่อพอเป็นนิทัศนะเท่านั้นถ้าจะมากล่าวกันจริงๆก็จะเป็นหนังสือเล่มใหญ่มากก็อย่าขอเอาแต่เพียงว่าเป็นตัวอย่างคือคนเราถ้าทำความไม่ดีตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก คนจากสรรัตว์นรกก็มาเป็นเปรตคนจากเปรตก็เป็นสุรกายคนจากสุรกายก็เป็นสัตวิเรชานถ้าว่าเศษกรรมนั้นยังไม่หมดมาเกิดเป็นคนก็มีทุกขเวทนามากมีความยากจนมีความทุกข์สำหรับเรื่องนีกลาตอนนี้ไปเป็นเป็นเรื่องของเปรตบันไปชิตหมายความว่าเปรตคือนักบวชที่ตายแล้วต้องไปเป็นเปรต <c oughs> ไต่นกล่าวไว้ตามพระบารีว่าเมื่อท่านพระมหาโมคคลานะได้เห็นเปรตที่มีรูปร่างเป็นนางเป็นพระบ้างเป็นนางบิษุณีบ้างเป็นสิกขมานาสำหรับสิกขมาน,านานี่ได้แก่สมณีนนรีคือเนนผู้หญิง ที่บวชแล้วมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปต้องรักสาวศีนศีหกสิขาวบวชเคร่งครัดบกพร่องไม่ได้ถ้าบกพร่องต้องถือว่าพ้นจากความเป็นสามนเณนจึงเรียกว่าสิขมานาและมีรูปร่างเป็นสามนเณนบ้างมีรูปร่างเป็นสามนเณรีบ้างรงความว่าเปรตพระเปรตพิสุนีเปรตสามเณนเ,นเปรตสามนเณรี แต่กล่าวว่าเปรตทั้งหลายเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในเวหามีทั้งบาทมีทั้งจีวรมีทั้งประคตเอวเขาเขาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นที่สภายอยู่ติดตัวอยู่ลุกเป็นเปลวไฟลุกโชดช่วงแผดเผาร่างกายขตนตลอดเวลาก็แนละ้วเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ได้แต่เสียงส่งเสียงร้องครวนครางอยู่บนอากาศเป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นที่สุดท่านกล่าวว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวโทษทั้งเปรตทั้งหลายเหล่านั้นท่านกล่าวว่าในชาติก่อนคือในสมัยที่เปรตทั้งหลายนี้เป็นคนบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วกัน เป็นคนก็เกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ท่านพูดซ้ำกันเออในสมัยที่เข้าไปมนุษย์มีโอกาสประเสริฐที่สุดโดยที่มีโอกาสได้เข้าอุปสมบทบรรพชาเป็นเพื่อพิสุพิสุนีนาสิกมานาสมณีนสมณีรีในพระพุทธศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสก แต่ว่าความประพฤติของบรรดาพิสุพิสุนีสิกบันาเสมนเนสมนเนรีทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคารพในพระธรรมวินัยท่านบอกว่าประพฤติผิดธรรมผิดวินัยมีอาจาระอันชั่วชาคำว่าอาจาระใไดไหมายความประพฤติ <c oughs> มีความประพฤติชั่วช้ามากไม่นำพาในอันที่จะปฏิบัติตามพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อถึงการกิริยาแล้วก็ได้เกิดเป็นสัตว์นรกในแดนนรกอยู่สิ่งการช้านานขันหมดกรรมจากแดนนรกแล้วเศษกรรมชั่วย,ยังมีจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตในวิสัยภูมินี้ ให้บอกว่านาทุเรศมากคือทรงเพศเป็นวิสุพิสุนีนาศิกวันานาสัมเนธสมัมเนรีก็ถูกไฟไหม้เผาลอยไปนาอากาศมีความร้าร้อนทรงเสียงอดโอนเป็นกล่าวว่าก่อนที่จะมาเป็นเปรตนี้ก็เป็นต้องตกนรกมาก่อนในฝ่ายของท่านต่อไปนี่อ่านนะบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้น ที่ได้เล่ามาทั้งหมดนี้ทั้งกล่าวว่าถ้าหากว่าผู้มีปัญญาทั้งปวงได้พิจารณาให้ดีก็เห็นได้ว่าเป็นเปรตเศษบาปทั้งสิน้นคือเป็นเปรตประเภทที่ได้ประกอบกรรมที่เป็นอกศนุศลทำความชั่ว่นคัณสมัยที่เป็นมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเสวยทุกเวทนาสาหัสอยู่ในนรกแล้ว เมื่อเสกกรรมยังไม่หมดก็กลับมาเป็นเปรตเป็นนั้นว่าคำว่าเปรตทั้งหลายในที่นี้ไม่เป็นเรื่องเลยเขาบรรดาท่านทั้งหลายที่นำเรื่องนี้มากล่าวก็กล่าวตามบาลีมีได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นการเตือนใจบรรดาพิสุทธิ์สมณรทั้งหลายแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทางนี้พ่ะอะไรพ่ะว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาที่จะบำเพ็ญกุศลก็ขอให้ทุกคนตั้งใจดูจริยาของบิสุสมันเนนเป็นสำคัญถ้าบิสุสมันเนนท่านใดมีความเคารพในพระธรรมวินัยนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดี อย่างนี้เราก็บำเพ็ญกุศส่นร่วมโดยได้ถ้าบังเอิญท่านหลายเหล่านั้นไม่มีความเคารพในพระธรรมวินยัยธรรมะส่วนใดที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดสันดาสมาสัมพทยเจ้าทรงแนะนําไว้ธรรมะส่วนนั้นพิสูจนสมณีน,นทั้งหลายไม่ยอมเคารพเปื่อพืชผิดพระธรรมวินยัยด้วยรายการทั้งปวง ตัวอย่างเช่นปฏิบัติหนักมาในความโลภอยากจะรับร่ำรวยในทรัพย์สิน,นต่างโดยไม่ชอบทำเป็นการสะสมทรัพย์สินอย่างหนึ่งสแสวงหาทรัพย์สินเพื่ออาชีพอย่างหนึ่งในสมัยที่อุปสมบทบรรพชาอยู่ในพระพุทธศาสนาหรืออีกปรือการหนึ่งมีจิตใจมมวสมเนกามารมณ์ ยังไม่ละความรักในเพศเนื้อว่าเป็นผู้มักโกรธพยาบาทจองล่างจองผลานในบุคคลที่ตนไม่ชอบใจนั่นมีความหลง <c oughs> หลงไหลอยู่ในชีวิตของตนมีเมาในชีวิตไม่มีความรู้สึกว่าอัตภาพร่างกายเป็ีอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเป็นทุกขังที่เต็มไปด้วยกำลังของความทุกข์ ร่างกายกลางกายเปรอนัตตาที่เต็มไปด้วยกําลังที่จะต้องสลายตัวไปในที่สุดมัวเมาในชีวิตมัวเมาในทรัพย์สินมัวเมาในลาบสกการะแล้วก็มัวเมาในความเป็นใหญ่ติดอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดประการคือติดอยู่ในลาบอยากรวย ติดอยู่ในยศาบรรดาศักดิ์อยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่แลวก็ติดอยู่ในความสุขในกามารมณ์ติดอยู่ในสนเสริญทั้งนี้ถือว่าท่านผู้นั้นไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเลยว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงแนะนำสอ,สอนให้บรรดาบิณฑมาตในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติอยู่ในกฎสามดการคืออธิศินสิขามีสิขายิ่งมีสินบริสุทธิ์อาทิจิตสิขาทำชาญสมาบัติให้เกิดอาทิปัญญาสิขาทำใจให้มีความเข้าใจจริงในขอบเขตของพุทธศาสนาคือรู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริงบรโลกทั้งหมด จะเป็นคนก็ดีสตว์ก,ก็ดีวัตถุก,ก็ดีเป็นของไม่เที่ยงเน,น,นโลกเต็มไปด้วยความทุกข์โลกปีการสลายตัวไปนในที่สุดถ้าจิตเรายังมั่วสุมอยู่ในโลกเพียงใดก็ชื่อว่าเรายังพอใจในความทุกข์ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะพระพุทธเจ้าสอนให้เห็นละถ้ามาเอท่นท่านหลายเหล่าใดหรือท่านใด ยังมีความพอใจอในความรักระหว่างเพศมีความโลภมีความโกรธมีความหลงไม่ทำกำลังใจของตนให้พ้นจากความโลภความโกรธความหลงท่านนั้นหลายเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ตกอยู่ในขอบเขตของอบยูมิไม่ใช่พุทธสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> ในเมื่อท่นนานหลายเหล่านั้นปฏิบัติผิดถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปสนับสนุนบรรดาพิสุสมณีทั้งห,หลายเหล่านั่นเขา้าก็เป็นอันว่าท่านเดินทางผิดร่วมกันไปเวลาตายก็ลงนรกเช่นเดียวกันเกิดมาเป็นเปรตก็เป็นเปรตด้วยกันอย่างพระกบินเป็นต้นที่พาแม่และก็น้องสาวลงอเวจีมหานรก เมื่อตัวลงแล้วก็ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความรักใคร่ซึ่งกันและกันปฏิบัติร่วมกันเมื่อผิดก็ผิดร่วมกันตายแล้วก็ลงนรกเหมือนกันถ้าหากว่าเรามีความเคารพในสาวกขององค์สมเด็จพระสงฆ์ทันที่ปฏิบัตดดิดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินยัยเมื่อท่านดีและคนดีด้วยเมื่อท่านไปสวรรค์เราก็ไปสวรรค์ด้วยท่านไปเป็นเปิดเกิดเป็นพรหมเราก็เป็นพรหมด้วย แล้วก็ถาาว่าท่านเกิดในนิพพานเราก็นิพพานด้วยเกิดแล้วไม่เกิดไม่ทราบเดียวไปนิพพานก็แล้วกันนี่ขอเตือนใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาวิสุทธิสมณเณรไว้ว่าอย่าประมาทในชีวิตอย่าหลงผิดว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้วจะมีแต่ความดีถ้าความชั่วเข้ามาถึงตัวก็ดูอย่างพระมหากรุินหรือว่าเทวทัตเป็นต้น สำหรับเรื่องนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปยังมีอยู่อีกก็มีอีกเปรตหนึ่งจะเ,เปรตอะไรดีเรื่องราวของท่านยาวเหลือเกินคือก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเปรตมาพูดในมากนะักแต่ความจริงก็จะมาพูดกันสักพอสมควรเอาเปรตประทัดตูไปชีวีเปรตด,ดีไหมนี่มาเด็ดเตรียมตูมาเลยในะวันนี้นะ รัตตตูบชีวีเปรตเนี่ขอเล่าในความย่อก็เป็นอน,นว่าขอเล่าเรื่องของเปรตซึ่งเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารเพราะเปรตเุาเิ่งทึ้งเป็นญาติเขาไม่เจ้าพิมิสารในความจริงจะถือว่าญาติจริงๆมันก็ไม่ใช่ญาติเดี๋ยวท่านจะหาว่ามาโมมีโปรดเปตานังหาว่าทาเป็นญาติแต่ความจริงไม่ใช่แต่แท้ เนื้อความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพนามว่าอะไรกันแน่นะ,อ,ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้เองคือสมเด็จพระสัมมาคโคดมทรงอบติขึ้นในโลกเวลานั้นพระเจ้าพิมีสารบรมกษัตริย์รมบาดเท้าเธอ มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าก็ได้ถวายพระเวรุวันในองค์สมเด็จพระพู้มีพระภ้าเจา้าเมื่อถวายพระเวรุวันแล้วก็วปรากฏว่าไม่เดือที่ส่วนกุศลในเวลากลางคืน <c oughs> ในในเวลากลางคืนปรายกฏว่ามีเสียงประหลาดล้อมไปทรามาสสัดทำจิตใจขพระเจ้าพิมีสารให้วันหวาดในเรื่องนี้สมเด็จนันพตนเช้าพระเจ้าพิมีสารได้ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจินสีอย่างพระเวรุวันในการละครนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันยิได้สมงพยากรณ ว่ามหาราชาขอถาวายพระพรพระมหาบพิตพระราชาสมภารเสียงที่ได้ยินฟังได้ฟังนั้น <c oughs> ไม่ใช่เสียงอะไรเป็นเสียงของเปรตซึ่งเป็นผู้เอ่ที่ซึ่งเป็นผู้ได้เคยมีสัมพันธ์กับพระองค์มาจะกล่าวว่าเป็นญายก็ไม่ถูก <c oughs> เพราะว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุตสสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้นในโลกระหว่างนั้นก็มีพระราชินดาเป็นพระราชาได้นาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวายพระตาหารโดยขอพรว่า ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่พขะอ,องค์สมเด็จพระบรมครูจงอย่าไปสู่ประตูบ้านอื่นคอยปล่อยข้าพระพุทธเจ้าก่อนจึงกว่าจะตายสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับแต่ด้ว่าการบำเพ็ญกุศลพระราชาไว้ไม่ได้เหมาไว้แต่พระองค์เดียวใครจะมาถวายทานร่วมด้วยพระองค์ก็ไม่ทรงห้าม ต่อมาเกิดสงครามเกิดขึ้นได้สงพระราชโอรสสามองค์เป็นไม่ทัพไปปราบข้าศึกในขณะนั้นปรากฏว่าข้าศึกพ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจพระบารมีเมื่อเสร็จจากศึกแล้วพระราชโอรสกลับมาพระราชวินดาดีใจจึงได้ให้พรว่าถ้าเจ้าต้องการอะไรพ่อจะให้ทั้งสิ่ง ลูกชายทัางสามรพระองค์จะเน้กราบทูลว่าถ้าอย่างนั้นข้าข้าพระพุทธเจ้าขอรับพรเพราะว่าพรอื่นนั้นไม่ต้องการทรัพย์สินมีมากแล้วแต่อยากจะเป็นเจ้าภาพถวายทานในองค์สมเด็จพระบาทิบแก้วเอาสักคนละสามเดืนเอนแล้วเลิกคนละหนึ่งไปพ่อไม่ย,ยอม บอกให้อามาตนั้นไม่ได้หลูกพ่อแก่แล้วดีไม่ดีพอ่อจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้นี่ท่านไม่ประมาทในชีวิตของท่านเมื่อต่อรองกันไปต่อรองกันมาก็เป็นว่าอนุญาตให้คนละเดือนให้ลูกชายทด้งสามคนเป็นเจ้าภาพในพระพุทธเจ้าได้เอาคนละหนึ่งเดือนเป็นสามเดือนด้วยกันเมื่อเป็นที่ตกลงแล้วพระราชโอรสทั้งสามเขาเรียกนายสม,มียญ หรือว่าขุนคลังเข้ามาหาแล้วก็บอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราทั้งสามคนจะบวชในสนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเจ้าจงจัดเอาเงินในท้อแบบคลังของเราทั้งสามคนถวายพระตาหารแกบ่บรนดาพิสุสมณนเณนพิสุนีสมณเนรีสิกขมานา ตลอดเวลาสามเดือนเรื่องนี้ทั้งหมดหมอบเป็นภาระของเจ้าเราไม่จะไม่ยุ่งด้วยแต่ว่าขออาหารทั้งหมดสมบูรณ์บริบูรณ์แก่บรรดาพระนันเนินทั้งหมดพิสุพิษุณีทั้งหมดเมื่อนายเมื่อคุ้งคลังได้รับฟังแล้วก็จัดการตามนั้นงานมันมากเลี้ยงพระนับเป็นแสนองค์นี่ในสมัยพระพุทธเจ้าสมวนนามขบุธสัก ถอยหลังก็ไปเท่าไรไม่ทราบตอนนี้หลังจากนั้นก็ไปเชิญนราเุลค,คลังเห็นว่างานหนักก็ไปเชิญเอาญาติมาให้เป็นค่าจ้างมีภาระในการเลี้ยงดูพระพิสุสมณนนีในพระพุทธศาสนาภายในไม่ช้าบรรดาคนนั้นหลายเหล่านั้นมาตอนแรกมาปฏิบัติคนดี ตอนหลังเมื่อเชื่องเข้าก็ชักจะไม่ดีเป็นอันว่ากี่กันทรัพย์สินคืออาหารทั้งหลายที่เขาถวายสงให้ลูกให้หลานกินบ้างตัวเองกินบ้างบางครั้งบรรดาพราะสงฆ์ฉันอิ่มเรียบร้อยแล้วอาหารเหลือมากก็บอกว่าของทั้งหลายเหล่านี้เป็นเศษเล็กเศษน้อยคอยหล่วยห,หลานแต่ความจริงของมากยกเอาไปบ้านหมด อง์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่าคนทั้งหลายเหล่านี้เมื่อตายไปแล้วก็พากันไปเกิดในเวจีมหานรกสำหรับพระราชโอรสของพระราชาก็ไปเกิดเป็นเทวดา,าพระพรหมสำหรับเนท่นขอขุนคลังคนซุ้ยก็ไปเกิดเป็นเทวดาหลังจากนั้นเมื่อพระตุบาทการนี้คือองค์สมเด็จพระเยซูสรงตรัส ผูบ้บาขึ้นเธอก็ไปมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมิสารบรรากษัตริย์ในคุ้งคลังเมื่อบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นแม้สมัยพระบุษะนินานมากบรรดาเปรตทั้งหลายเราเอาเป็นตกนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตที่เรียกว่าปรัฐทตตูปชีวีเปรตต้องอดข้าวอดน้ามานานแสนนาน ต่อมาถอยหลังจากกลับนี้ไปเก้าสิบสองกลับมีองค์สมเด็จพระพิชิตามาสรสวรรนาว่าพระปฐมมุตระอุบัติขึ้นเกิดขึ้นในโลกเปรตทั้งหลายเหล่านั้นอดข้าวอดน้ำมานานเึงก็กรากับทูลองค์งสมเด็จพระพิชิตามารว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอดข้นาวอดน้ำมานานมากเมื่อไรข้าพระพุทธเจ้าจะมีโอกาส ได้กินข้าวกินน้ำกับเขาบ้างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมภรนาวาปุทสมุตระขอ,อทรงตรัสว่านับตั้งแต่นี้ไปเก้าสิบเอ็ดกับจะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึง่งทรงบติขึ้นในโลกมีนามว่าพระสมณะโคดมและจะมีญาติของเจ้าคือพวกเดิมของเจ้ามีนามว่าพระเจ้าพิมิสารเป็นพระเจ้าปณิบมกตศ เมื่อบำอเพ็ญกุศลแก่องค์สมเด็จพระบระมสุคตพระพุทธเจ้าองค์นั้นแล้วได้ก็โมทนาส่วนกุศลให้เธอจะมีความสุขพ้นจากความเป็นเปรตบรรดาเปรตทั้งหลายเราดันคอยเวลามาถึงเก้าสิบเอ็ดกับรวมเป็นกับ,กบ,กบที่เก้าสิบสองในคือกับที่ถามพระพุทธเจ้าองค์นั้นหลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบระทิพแก้ว ยึงทรงตรัดว่าเสียงที่พระองค์ได้ทรงฟังเมื่อคืนก็เป็นเสียงบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาร้องให้สาบพ,พระมอวานี้พระมาหาบพิตรได้ถวายทานแด่พระบิดสุสอ์บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมาคอยอยู่นานไม่มีโอกาสที่จะส่งสุยเสียงร้องตักเตือน พระเจ้าวิเวสานิงกล่าวทนองสมเด็จพระพิชิตธมานว่าทำอย่างไรเปือทั้งหลายเหล่านั้นจึงจะมีความสุขครับองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีการัดว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภารถ้าพระองค์จะมีพระมหากรุณาธิคุณสงเคราะห์กับบรรดาเป่ทั้งหลายเหล่านั้น ขอพระอ,องค์จงพระเจ้าทานทรัพย์ถวายพระตาหาเรเลี้ยงดูบรรดาวิสุุสงฆ์ทั้งหลายและอุทิศสกุศลให้เธอจะมีความสุขพระเจ้าพิมีสารจึงได้อาตนาองค์สมเด็จพระวิชิตามาตรพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยโลคไปฉันในพระราชนีเวศเมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระบรมมโลกกปเชิดมุทนานแล้ว พระเจ้าพิมพิสารยังได้อธิสวดสนว่าอีทางโนยาตีนังโหตุซึ่งแปลเป็นใจความว่าขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญ,ญาติของข้าพรเจ้าเมื่อท่านอธิสวดสวนเพียงเท่านี้บรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้รับโมทนา ก็กลับอัตภาพจากความเป็นเปรตหมดจากความหิวมีร่างกายอิ่มมีความสวยสดงดงามมากขึ้น <c oughs> และหลังจากนั้นปรายกฎว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขมีอาหารที่เป็นเครื่องบริโภคแต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องบระดับคือผ้านุ่งผ้าห่มไม่มี เขามีหน้าที่แต่สร้างบาปไม่เคยทำบุญก็มีความเดือดร้อนตอนกลางคืนเมื่อพระเจ้าพิเมสารเข้าพระแทน่นมรทมจิงได้เข้าไปสแสดงตนให้ปลายฏยืนให้เห็นได้เห็นเวลายืนคนจะหันหลังให้ถ้าหันหน้าให้พระเจ้าพิเมสายคงทนไม่ไหววิ่งหนีแน่เพราเทวดาแก้ผ้า นในก็สงสัยเมื่อคืนนี่เปรตส่งเสียงร้องวันนี้ไม่ร้องเป็นเทวดามีหน้าตาสวยสดาองามแต่หาเสื้อผ้าไม่ได้ตอนเชา้าจึงได้ไปถามองค์สมเด็จพระจอมไตรพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยถวายผ้าผ่อนทอนสบายไว้ในพระพุทธศาสนาเมื่อพระองค์จะทรงสงเคราะ์ ก็ต้องถวายผ้าตรายจีวรกบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาว่าเจ้าพิมพิสายก็นิมนต์พระทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วก็อุทิศส่วนกุศลถวายผ้าพัตตาหารแล้วก็ถวายผ้าตรายจีวรกับพระอุทิศส่วนกุศลให้เป็นว่าเทวดาทั้งหลายแล้วนั้นก็มีเครื่องทิพย์บริโภคสมบูรณ์ไม่มารบกวนต่อไป นี่เลบรรดาท่านพุทธาศาสนิกนชนท่นหลายเอาข้อนี้มาแนะนำบรรดาท่านหลายก็ะพุทจะทราบว่าขึ้นชื่อว่าของสงฆ์ร <c oughs> ือว่าของส่วนรวมนี่ถ้าจะทำอะไรก็ให้เป็นไปได้วยจิตบริสุทธิ์อย่ากันหน้าอย่ากันหลังอย่าบรรดาเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเวลาพระฉันอิ่มแล้วก็บอกนี่จะเอาไปให้ลูกนี่จะเอาไปให้หลาน ในที่สุดก็ขนของที่เหลือนั้นเอาไปกินแต่พดเดียวมันควรจะแจกเป็นแบ่งทานกันไป้น,นในการบางครั้งที่เห็นของอะไรดีๆพระไม่ทันยะฉันก็หยิบโน่นนิดหยิบนี่หน่อยกินเองบ้างให้ลกูกให้หลานบ้างการพป็นของเธอแต่หลายต้องไปตกเอเวจีมหานรกแล้วมาเป็นเปรดอดข้าวอดน้ำสิ้นการนานมีความลำบาก อย่นนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าจึงได้ทรงแนะนําว่าท่านแดงหลายถ้าไม่ต้องการมีทุกอย่างนี้ถ้าควรสร้างความดีสามเดการคือหนึ่งทานการให้ <c oughs> สองศีลทําใจและว่าจาให้บริสุทธิ์สา สามภาวนาได้แก่เจริญจิตให้ทรงอยู่ในด้านของความดีที่เรียกว่าสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา,า,วนาตามที่บรรดาท่านหลายปฏิบัติอยู่อย่างนี้ถ้าทุกท่านปฏิบัติตามกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจินดาสีที่ทรงแนะนําทุกท่านจะพ้นจากกายภูมิทน้งสีเบกายคือไม่เกิดเป็นสันนรกไปเกิดเ,เป็นเปรตอัุรกายสเดชัน ทางที่จะไปได้ก็คือมีสวรรค์ปรมนนิพพานในที่สุดาสำหรับเรื่องราวของเปรดตัวอย่างในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงนี้ด่บรรดาญ,ญาจโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี